โอ้โห ตลาดนัดร้างแล้วเหรอเนี่ย <chuckles> คนขายตรงนี้หายไปหมดเลย ดูฟักทองยังมีอยู่ ฟักทองยังขายอยู่ เจ้านั้นสู้มาได้ปิดไปแล้วตะ <chuckles>
ว่าได้ค่ะ
ว่านะเจ้านั้นน่ะ
เจ้าไหน
เกย เกยพูดน่ะมุมนะ เกยมาซื้ออันนี้ของเปิ้น เต้าเต้าหู้ที่มันเป็นถุงซาวบาท
ซื้ออย่าง
เต้าหู้นิ่มๆที่ปรุงแล้วอ่ะ
อ๋อ มันย้ายมาอยู่นี่เหรอน่ะ
กะ
นั่นว่ะ นี่ ตรงนี้
อ๋อ
ย้ายมาอยู่ตรงนี้ค่ะ
ตีตีขายห้าขายอย่างเนี่ย
อ่า มีแห่งทางหนึ่งทางหนึ่งไปฮะทางหนึ่งเป็นปี้คนละ
อ๋อ เป็นพี่คนนั้นเนาะอ๋อ
เจ้า
ก็ได้ว่าไป ไปห้องแต่ก่อนส่องพอเวลาจะซื้อเนาะ อ๋อแล้วอันคนขายอะโวคาโดว่า
อ๋อ
เปิ้นบ่ขายแล้ว เปิ้นไปอยู่บนดอยแล้ว <chuckles>
ใช่ใช่
บ่ใจกะ
ใช่มันย้ายมาเพค่ะ
อ๋อน่ะเต้าหู้นั่นนะเจ้านั่นน่ะ
อันเนาะ ครับ
เซาะ เซาะหานั่นแหละ
แต่ถามซื้อเต้าหู้
เจ้า <chuckles>
นี่ละไซใหญ่คนมาย้ายมาอยู่เพแล้วค่ะ
เออ ของเปิ้นมันปรุงแล้วมันไม่ใช่เต้าหู้แบบที่ทั่วไปเนาะ
เจ้าเจ้า
มันมันเอาไปทอดแล้วมันลำดี
เต้าหู้ยี่นะกะ
เออบ่ใช่ยี่นะ
ไม่ใช่ยี่อ่ะ
เออ มันสีขาว
อ๋อเป็นเต้าหู้ปรุงรส
สีขาวก้นปรุงรสมันก็
เออเออ เต้าหู้ขาวปรุงรสน่ะ เอาไปพัดใส่อย่างก็ลำ อ๋อ คน คนหนีกันไปหมดแล้ว มันมะเขือเทศนี่ขายอย่างใดนี่
ไม่อย่างเจ้า
มะเขือเทศเนี่ยเจ้า
มะเขือเทศไข่กิโลสามสิบจ้ะ
อ๋อ จะเอาสักสิบบาทอะ แต่เอาที่มันสุกๆแล้วนะ ได้ก่อ
ได้ค่ะ
เจ้า เอาสิบบาท เอาที่มันสุกแล้ว ให้กำ ขอวางกล้องก่อน เอากำกำคือกำกำอีกเลย
จ้ะ
เพราะว่าถ่ายวิดีโอตัว
เอาเหรอ
เจ้า นั่นน่ะ หันไปทางแม่ค้าสิ เห็นหน้าตัวเองอะหันสิ นี่ค่ะ โอ้คนมันล้างเนาะเนี่ย แต่ก่อนมันเต็มเนี่ยเนาะ
อ๋อไม่ อ๋อไม่มีคน
เออ
ช่วงนี้ไม่มีคนเลย ไม่มีลูกค้า
ไม่มีลูกค้าด้วย <chuckles>
อ่า
ขอซื้อเต้าหู้ที่ปรุงรสที่ถุงซาวน่ะ เอาถุงเดียว อ๋อ แต่ก่อนน้องขายตรงนั้นนะก่อนเออก็น่าไปตามหาเมื่อกี้เห็นปิดน่ะว่า ว่าไปอยู่ตรงไหนแล้ว
พอดีได้ยาให้
อ๋อ เดี๋ยวถือนี่ให้ป้าหน่อย ป้าล้วงสตางค์ป้าถ่ายวิดีโอ
ครับ ครับ
อ๋อผักบุ้งงามเนาะผักบุ้งขายอย่างใดเจ้าเนี่ย ผักบุ้งนี่ เจ้า